ไปดูกันต่อเรื่องนี้นะคะมีชาวบ้านทนพฤติกรรมของพระสงฆ์ไม่ไหวนะคะที่มีการออกมาบิณฑบาตแล้วก็ยืนตามจุดค่ะคือปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นพระนะคะที่ออกมาบิณฑบาตเนี่ยเขาก็จะเดินรับตามกิจสงฆ์
ครับ
แต่ทีนี้ยืนตามจุดแล้วยืนที่เดิมทุกวันเลยนะคะที่สำคัญเนี่ยเกินเวลาด้วยปกติแล้วเนี่ยตามกฎของสำนักงานพระพุทธศาสนาจะต้องยืนรับบิณฑบาตไม่เกิน8 โมงนะคะแต่ว่าที่นี่เกิน9 โมงนะคะไปดูภาพกันก่อนเลยค่ะ ชาวบ้านในอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะร้องเรียนกับสื่อมวลชนว่ามีพระภิกษุประพฤติไม่เหมาะสมยืนรอบิณฑบาตบริเวณฝั่งตรงข้ามหน้าตลาดแพนเวย์เครืออุตสาหกรรมสหพัฒน์กบินบุรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็มีการยืนรับบิณฑบาตเกิน8 โมงเช้าทุกวันเลยค่ะก็เป็นเวลาที่เกินนะคะตามที่สำนักงานพระพุทธศาสนากำหนดไว้แม้ได้มีการตักเตือนจากพระฝ่ายปกครองก่อนหน้านี้แล้วแต่ก็ไม่ได้เชื่อฟังกันนะคะจนกลายเป็นเรื่องที่สร้างความไม่พอใจให้กับชาวบ้านที่พบเห็นค่ะ เมื่อช่วงเช้าวานนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ได้ลงไปในพื้นที่นะคะก็คอยสังเกตการก็พบภาพแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมมีพระ 7-8 รูปยืนรอรับบิณฑบาตบริเวณทางเดินทั้งสองฝั่งถนนขณะที่พระบางรูปนะคะก็ได้นำไม้มาถูพื้นด้วยทำไมถึงนำไม้มาถูพื้นคือเคลียร์พื้นที่
ครับ
ให้กับญาติโยมเนี่ย
อำนวยความสะดวก
อำนวยความสะดวกให้มาใส่บิณฑบาตนะคะได้อย่างสะอาดแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมก็เป็นภาพที่นำมาฝากกันนะคะทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ได้ไปถามเรื่องนี้กับพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในตลาดนะคะทราบว่าแต่ละจุดที่พระยืนเป็นจุดประจำที่มีการจับจองไว้ล่วงหน้าพระรูปอื่นจะมายืนรอไม่ได้ส่วนผู้ที่มาใส่บาตรส่วนใหญ่ก็จะเป็นพนักงานโรงงานแล้วก็เป็นชาวบ้านที่มาซื้ออาหารเช้า โดยพระบางรูปค่ะจะได้อาหารเป็นจำนวนมากจนต้องนำมาใส่กระสอบไว้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีรถยนต์มารับกลับไปที่วัดเขาบอกว่าวันหนึ่งนะเคยเห็นมากสุดมีพระรูปหนึ่งรับบิณฑบาตได้ไป2 กระสอบเลยนะคะไม่รู้ว่าทำไมเอาไปอะไรเยอะแยะขนาดนั้น ทีนี้เราก็เลยไปพูดคุยค่ะให้ผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับพระรูปหนึ่งที่มายืนรับบาตรท่านก็กล่าวนะคะว่าจะ มายืนรอตั้งแต่เช้าพอช่วงสายก็กลับวัด พร้อมระบุว่าทุกวันนี้ไม่มีญาติโยมมาที่วัดเลยเหลือเพียงสัตว์ทั้งสุนัขแล้วก็แมวที่ต้องรับภาระเลี้ยงดูค่ะ คือเรื่องนี้นะคะต้องอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจแบบนี้มีความคิดเห็นสองฝากฝั่งฝากฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่เหมาะสมนะมายืนรับบิณฑบาตตามจุดแบบนี้ค่ะแล้วเป็นจุดเดิมซ้ำๆแล้วก็เป็นที่ประจำด้วยแล้วยืนเกินเวลา8 โมงเช้าส่วนอีกบางกลุ่มเขาก็บอกว่า การที่พระมายืนรับบิณฑบาตแบบนี้ก็สะดวกเหมือนกันนะตนเองก็จะได้ประหยัดเวลาด้วยเดินมาถึงก็ใส่บาตรเลยนะคะคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ผ่าน Facebook นะคะ
มี2มุมมองนะครับแต่ว่ามันเป็นระเบียบของมหาเถรสมาคมที่ออกมาก่อนหน้านี้บอกว่าพระสงฆ์เนี่ยถ้าจะบิณฑบาตเนี่ยควรจะต้องเดินบิณฑบาตนะไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ยืนจุดและการเดินบิณฑบาตเนี่ยไม่ควรกลับวัดเกิน8โมงเ
อืม
ค่ะ
พราะว่ากิจของสงฆ์เนี่ยเดี๋ยวฉันเช้าแล้วไปฉันเพลตอน11โมงเนี่ยก่อนเที่ยงแล้วก็จบตรงนั้นแล้ว
อืม
ถ้ากลับหลัง8โมงไปเนี่ยมันจะไม่ทันการ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ออกระเบียบมา6ข้อด้วยกันนะครับสรุปสั้นๆอย่างนี้ครับบิณฑบาตไม่เกิน8โมง ไม่ยืนไม่นั่งตามจุดต่างๆอย่างเงี้ยจุดประจำเขาบอกว่าไม่เหมาะสมนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าไม่ควรไปบิณฑบาตในที่อโคจรไม่ควรสูบบุหรี่ไม่ควรสวมรองเท้าขณะเดินบิณฑบาตแล้วก็เมื่อบิณฑบาตเสร็จแล้วไม่ควรจะ ยถาสพีฮะการให้ศีลให้พรแบบเนี้ย
อืม
ค่ะ
ครับ
ทางมหาเถรสมาคมก็บอกว่าแบบนี้ก็ไม่เหมาะเหมือนกันเพราะว่ามันคือการให้นอกสถานที่นะครับแต่ว่าแน่นอนแหละพฤติกรรมของคนเวลาไปใส่บาตรก็อยากจะได้ศีลได้พรแบบนี้
อืม ครับ
นะครับก็ให้เป็นข้อมูลเอาไว้นะครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมครับเปลี่ยนบรรยากาศไปดูเรื่องน่ารักน่ารักกันบ้างนะฮะ
ค่ะ
ดูเป็นเรื่องเครียดๆมา2เรื่องแล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องเครียดๆอีกยาวเลยเช้าวันนี้
ค่ะ